เอาละครับ <laughs> อ้าหวานหวานลงมาแล้วอุ้ยบิดซันนี่เบาๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไก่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  มันมันมานี่มามัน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  ตายละครบไหมเนี่ยหายไปหนึ่ง อยู่ไหนอยู่กับซันนี่หนึ่งตัว โอ้โห มาเร็ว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 มันมันลงมามา มันมันมามัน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  เร็ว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  ดูมันมันสิโอ้ยแค่รองเท้า เละเละโอ้ย คุณแม่ดูไหวไหมคุณแม่ดูไหวไหม <laughs> คิวินฉี่อ่ะ ฉี่ไม่เลิกที่เลยจี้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 มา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  เดี๋ยวไงหลัง คิวินคิวินคิวิน เอาเร็วเร็วเร็วเอาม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 า เอาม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 าเห็นน้องม่อนวิ่งเก่งเหลือเกินนะน้องม่อน ดูน้องม่อนสิ ลูกวิกมา เอาเอาลื่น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 ลงมาแล้วลงมาแล้วปุ้ง โอ้ย ม่อน ม่อนม่อน ม่อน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  ม่อนม่อนม่อนมานี่ดิ กัดใบไม้ มันมัน มัน นี่มันต้นไม้ มันมานี่มา อุ้ยมานี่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 มา นี่มานี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่กัดเล่นไม่กัดเล่น ไปกันไปกันไปกัน โอ้ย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  อายุเยียโยเยีย คิวินอือแล้วเอาลูบิกไปอือตรงนู้น คิวินอือตรงนี้โอ้ยงง พลอยมานี่มาพลอย ไปพลอย หวานหวานมานี่มาหวาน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 มา บีบี้เบาๆลูก สีนวลอย่ายุ่งกับน้องนะ ไอ้ลูกดิกมาแล้ว อย่าไปยุ่งกับสีนวลเขานะ สรุปหนูลูกโกลเด้นหรือลูกอะไรคะ หนูเป็นลูกโกลเด้นเหรอ นู่นอย่าไปยุ่งกับพี่ใหญ่พี่ใหญ่เขาอยู่ตรงนู้น อย่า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  เดี๋ยวแอะสีนวลอย่าทำน้อง สีนวลไม่เอา หยุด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 อ้าย สีนวลโดนไล่ สีนวลโดนไล่แล้วไปไม่ได้แล้วเราไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วลูก มานี่มา เอา เรียบร้อยครบทุกตัวหรือยัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หาลุงซันนี่นี่มา มานี่มา เอากัดกันเองเอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆซันนี่หนูก็อยู่เฉยๆดิ เอาเอาเอาบีบีมานี่ บีมานี่มา คีวีมานี่มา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  เอาไอ้บอนนี่ ลายไพ่ พอยมานี่มา แย่งอาหารเขากิน ซันนี่ไปเอาน้องมา มานี่มานี่มานี่มา ครบปะ ห้าตัวปะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค วุ่นวายจริงๆ <laughs> ไปแล้วนะไปวิ่งเล่นกันนะ